สวัสดีครับสำหรับตอนนี้นะฮะ ใครหลายๆ คนที่เฝ้ารอคอยแท้ง 300 จาก Great Wall ไม่รู้ว่าจะเข้ามาตอนไหนก็รอกันต่อไปนะครับ ก็คงอีกไม่นานเกินรอนะฮะ ถ้าเข้ามาจริง แต่ตอนนี้นะครับทางค่าย Great Wall เองนะ หลังจากเงียบหายไปนานไม่มีรถใหม่ออกมา ในที่สุดก็มีภาพหลุด SUV ใหม่จาก Haval ออกมาแล้ว และที่เห็นในลายพรางอยู่นี่นั่นก็คือ SUV ใหม่จาก Haval นั่นเองนะครับ โดยมีพื้นฐานแพลตฟอร์มจาก Lemon ใหม่ของ Great Wall นั่นเอง ดูในลายพรางแบบนี้ก็นึกว่าจะเป็น Haval H6 ใช่ไหมฮะ แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่นะครับ มันคือ SUV ใหม่จาก Haval ซึ่งตามรายงานข่าวจากประเทศจีนนะครับ บอกว่าจะมีเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรเทอร์โบ และ PHEV 1.5 เทอร์โบ แต่ก็มีการรายงานข่าวว่า SUV ใหม่คันนี้นะครับ มีที่เติมเชื้อเพลิงด้านเดียว ก็คาดว่าน่าจะเป็นรุ่นเครื่องยนต์ ICE นั่นเอง ส่วนภายในต้องบอกว่าดูล้ำหน้ากว่าใครในบรรดา Haval โดยมีหน้าจอคนขับที่ดูกว้างและใหญ่ และหน้าจอแดชบอร์ดยาวและกว้างอย่างมาก นอกจากนี้ถ้าสังเกตดีๆ ก็จะเห็นที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย ซึ่งมีขนาดใหญ่ถึง 2 อันด้วยกัน ซึ่งในรถปกติทั่วไปจะมีแค่อันเดียวเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีปุ่มที่จัดเรียงแถวตรงกลางและด้านล่าง นอกจากนี้สิ่งที่สังเกตได้นั่นก็คือปุ่มคันเกียร์นั้นหายไป ซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่าอาจจะอยู่ที่พวงมาลัยสำหรับ HAVAL SUV ใหม่คันนี้นะครับ เมื่อพิจารณาจากส่วนทรงองค์เอวบอดี้และสัดส่วนรวมถึงภายในแล้วนะครับ ก็คาดว่าน่าจะเป็นรถ SUV ขนาดใหญ่ ซึ่งก็อาจจะวางตำแหน่งเหนือ Haval H6